ชีวิตจริงของน้ำฝนสรวงสุดา ในละครรับแต่บทคุณหญิงและแม่ค่ะ หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะสำหรับนักแสดงมากฝีมือ อย่างน้ำฝนสรวงสุดา โดยน้ำฝนมีดีกรีเป็นถึงนางสาวไทยคนที่ สามสิบสี่ ของประเทศไทย แถมยังถือว่าเป็นนักแสดงหญิงเจ้าบทบาทมากทีเดียวค่ะ ปัจจุบันเธอมีอายุ สี่สิบห้า ปี หากใครเคยติดตามผลงานของน้ำฝน ปัจจุบันจะรู้ดีเลยค่ะ ว่าหลายปีที่ผ่านมานี้ น้ำฝนมักจะได้รับแต่บทคุณหญิงคุณนาย หรือไม่ก็บทคุณแม่คุณป้า ซึ่งบทดังกล่าวแน่นอนค่ะ ว่าเวลาแต่งหน้าเข้าฉาก ก็จะกลายเป็นคนที่อายุมากขึ้นทันที แต่ความจริงแล้ว น้ำฝนนั้นมีอายุเพียงแค่ สี่สิบห้า ปีเท่านั้นค่ะ แต่ด้วยบทบาทในเวลาที่แสดงละคร เลยทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าน้ำฝนอายุมากแล้ว แต่ถ้าใครได้ติดตามน้ำฝนจะรู้ดีว่าชีวิตจริงของเธอแตกต่างจากในละครโดยสิ้นเชิงค่ะ เพราะเธอก็เป็นสาวชิคๆคนหนึ่ง มักจะชอบแต่งตัวแบบคูลๆเท่ๆ ใส่เสื้อผ้าสบาย ไม่เน้นความหรูหรา ชีวิตของน้ำฝนเธอก็จะแต่งตัวได้กระชากวัยดูสดใสร่าเริง ไม่ตึงเครียด เหมือนเวลาที่เราเห็นในละครค่ะ ซึ่งวันที่ว่างๆของน้ำฝน เธอก็จะแต่งตัวชิลเพื่อความคล่องตัว ไปเที่ยวพักผ่อนในสถานที่ต่างๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของน้ำฝน นักแสดงมากความสามารถ ต่างจากในละครมากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากกับข้าว ดอท คอม ด้วยค่ะ